อ่ะนะครับผมจะมีน้ำอยู่สี่ขวดนะครับไอ้สติกเกอร์อย่างนี้สองขวดนะครับอย่างนี้สองขวดนะครับอยู่กับไอ้มดแดงคาบอยู่หนึ่งขวดหนึ่งนะครับผมจะสติกเกอร์สีนี้นะครับ อ่าผมจะไปตักเอาข้างล่างนะครับประมาณหนึ่งเมตรเนาะแล้วก็ไอ้สีเขียวข้างบนเนี่ย สีฟ้าเนี่ยนะครับผมจะตักข้างบนนะครับ ดูไอ้มดแดงเฮ้ยมันจะแตก มาดูนะครับผมจะลงไปตักข้างล่างเลยนะครับอันนี้นะครับ หนึ่งเมตรนะครับ กรอกเอาข้างล่างเลยนะครับ เรียบร้อยก็ ผมตีน้ำเค็มกับน้ำจืดให้เข้ากันนะครับนี่นะครับ แล้วก็ กรอกน้ำใส่ขวดเพื่อจะไปลองน้ำกุ้งนะครับ น้ำมันเป็นสองชั้นนะครับทุกท่านนะครับ ผิวน้ำก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ข้างล่างห่างพื้นสักฟุตหนึ่งก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับน้ำนะครับ ดูผมลองน้ำกุ้งกันบ้างนะครับนะครับผมจะ เอ่อเอา ขวดสีนี้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับ มากรองก่อนนะครับ จะกรอง กรองผงออกก่อนเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะผมจะเอากรองออกผงออกก่อนนะครับ โอเคหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ขวดที่สองนะครับ ให้ลองน้ำกุ้งได้นะครับสักเกือบเต็มกระมังอันนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ สองขวดเรียบร้อยนะครับก็ เอาผ้าขาวมากรองแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็เอาทิ้งไปนะครับ ก็ถังน้ำก็แบบนี้นะครับ มาดู กระมังนี้นะครับผมจะ กรองเศษผงเช่นเดิมนะครับ กรองเอาขี้ผงออกก่อนนะครับมันจะได้ดูกุ้งง่ายนะครับ เวลา ปล่อยกุ้งเข้ามาแล้วจะได้รู้นะครับ บางทีมันมีเศษไม้มันไปปนกับตัวกุ้งเนาะนะครับตัวกุ้งซึ่งตัวมันเล็กนะครับ อ่ะนี่อีกขวดนึงนะครับ อันนี้เป็นการลองน้ำกุ้งนะครับทุกท่านนะครับ อ่าโอเคนะครับนี่กระมังแบบนี้นะครับ ขี้ผงนี่เดี๋ยวผมเอาทิ้งก่อนเนาะนะครับมีแต่ลูกยุงนะครับ เรียบร้อยก็ สองกระมังนี้ นะครับ สองกระมังนี้ก็ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันนะครับอันนี้ ข้างล่างนะครับ อ่าฟุตหนึ่งข้างล่างนะครับน้ำประมาณเมตรหนึ่งเนาะอันนี้น้ำผิวน้ำข้างบนนะครับ สองชั้นนี้ไม่เหมือนกันนะครับนะครับทุกท่านนะครับก็ ต่อไปก็จะ กุ้งใส่ออกซิเจนมาในถุงอย่างนี้นะครับนี่ ให้ดูให้เห็นเห็นตัวไหมนะครับ อาจจะไม่เห็นตัวเนาะมันตัวเล็กนะประมาณนี้นะครับ นะครับ ผมก็จะมาเท เทใส่อันนี้นะครับแล้วก็เอาตะแกรงตักไปนะครับแต่ผมไม่มีตะแกรงนะครับผมจะใช้กันแตะเอานะครับ เอาแกะถุงออกก่อนเนาะ นี่คือกระบวนการการลองน้ำกุ้งนะครับนะครับ เรียบร้อย ในถุงนี้ใส่ออกซิเจนมานะครับ ดูเนาะนะครับ ผมจะเอาน้ำของเขาเนี่ยออกนะครับแล้วเอาน้ำของเรานะครับ แต่ว่าผมจะเทใส่ผ้าอันนี้นะครับผ้าอันนี้ก็จะกรองเฉพาะตัวลูกกุ้งกำกำเอาไว้นะครับ หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้เห็นตัวกุ้งก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แป๊บเดียวพอนะครับ ก็ทีนี้ผมก็ จะเอาตัวกุ้งเนี่ยมาแตะมาแตะในกระมังนะครับ อย่างละครึ่งเนาะนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็แค่นี้นะครับเอาตัวมาแตะลงไปเพราะตัวมันเล็กนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้สัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็เอาไฟฉายมาส่องดูสักทีหนึ่งนะครับบางครั้งเขาลอกคราบนะครับอืม บางครั้งเขาลอกคราบนะครับใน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 กระมังใน ในกระมังสีแบบนี้นะครับบางครั้งเขาลอกคราบนะครับนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ใช้ฟาร์มก็ดูดูว่าเขาตายไหมนะครับถ้า ถ้ามีตายสามตัวสี่ตัวถือว่าใช้ไม่ได้นะครับต้องไปปรุงน้ำใหม่นะครับนะครับอ่ะก็คือน้ำเนี่ยดูความเค็มนะครับ อืมถังถังอันเนี้ยนะครับสีเนี่ยนะครับเค็มกว่าอันนี้นิดเดียวนะครับก็ประมาณห้านะครับนะครับเพราะว่า ในถุงของของที่อนุที่เขาใส่กุ้งให้ผมเนี่ยความเค็มห้านะครับนะครับ อ่ะผมจะ คือทุกครั้งที่ผมทำเนี่ยครับผมจะไม่ใช้กล้องวัดนะครับในทุกท่านนะครับกล้องผมก็มีนะครับแต่ผมไม่เอามาวัดนะครับนะครับอ่าก็คือ อ่า ผมจะไม่ให้น้ำเค็มมากนะครับนะครับก็อย่างของเฒ่าแก่เขาเอาไปสามถังนะครับ เขาวัดแล้วความเค็มสิบเอ็ดนะครับเยอะไปนะครับของของเฒ่าแก่ผมนะครับนะครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ของผู้ใหญ่บ้านนี่ประมาณสักแปดนะครับอืมของผมเนี่ยอ่อนสุดประมาณสักสี่ห้าประมาณนี้นะครับนะครับ อ่ะ ก็ มาดูนะครับว่าเขาจะตายไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ กลับกล้องส่องให้ทุกท่านดูนะครับว่าจะเจอตัวไหมนะครับมาดูเนาะนะครับ ซึ่งมันมันจ่อยมากนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็อากาศเอ่อเริ่มเย็นแล้วด้วยนะครับ จะพอเห็นตัวไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมดูนะครับมันมันเล็กมากจริงๆนะครับ จะเห็นไหมนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวดูเนาะ ด้านนี้ เห็นริมริมถังเนี่ยเนาะนะครับ ไม่เป็นไรเนาะมันเห็นไม่ชัดก่อนเนี่ยนะครับตัวมันเนาะนะครับ ก็ถังดำนี่ก็ไม่น่าจะเห็นนะครับมันมืดตื้อๆเนาะนี่ครับอาจจะเห็นพอลางๆเนาะเนี่ยนะครับ มาถังนี้ใหม่นี่ ครับอาจจะเห็นพอลางๆเนาะ มันตัวเล็กมากนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะก็ จะทิ้งไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าผมจะโทรบอกเขาประมาณหกโมงเช้านะครับทั้งสองถังนี่นะครับ ก็คือเละเทะนะครับวันนี้ฝนตกที่บ้านผมฝนตกด้วยนะครับนะครับก็ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับทุกท่านนะครับก็มาดูกันนะครับว่า เดี๋ยวผมจะเอาแหลงไปเหวี่ยงนะครับกุ้ง กำกามนะครับระหว่างเลี้ยงแล้วครึ่งทางนะครับ กับกุ้งเมื่อวานซืนเพิ่งจะปล่อยนะครับมาดูนะครับว่า มันแตกต่างกันประมาณไหนนะครับทุกท่านนะครับ